อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวกขสี่สิบสามเนาะไปสีมาแล้ว แต่ก่อนที่จะส่งลูกค้าเราต้องตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนถึงก่อนถึงมือลูกค้าไม่งั้นเราไม่มั่นใจเรื่องความสะอาด เพราะว่าเวลาไปสีมาแล้ว มันมีโอกาส เพราะเป็นโรงสีเล็กๆโรงสีในชุมชนเนาะมันมีโอกาส มีกาก เม็ดข้าวเปลือกนั่นแหละถ้าปนไปในข้าวสารเขาจะเรียกว่ากากเนาะ แล้วก็ข้าวที่ไม่สมบูรณ์ ที่มัน อ่าปลายเมล็ดดำๆไม่สมบูรณ์เราต้องหยิบออก ทุกเมล็ดเลยที่เราเห็นนะทุกเมล็ดแต่บางทีมันอาจจะมี ติดไปบ้างเพราะว่ามันเป็นระบบสายตาระบบ แมนนวลเนาะพูดง่ายๆแล้วก็ บางครั้งมันอาจจะมี กรวดอ่ะอันนี้สงสัยมากไม่รู้กรวดมาได้ยังไงเนาะเพราะว่าในพื้นนามันก็ไม่ได้มีกรวด ไม่รู้กระบวนการตรงไหนอาจจะเป็นกระบวนการตากหรือกระบวนการสีหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ อันนี้เป็นข้าวที่เพิ่งไปสีมา เราก็จะสีตามที่ลูกค้าสั่ง เราจะสีไม่เยอะ ถ้าข้าวชนิดไหนลูกค้ากินน้อยเราจะเก็บเป็นข้าวเปลือกเป็นส่วนใหญ่ พอมีออเดอร์มาปุ๊บเราถึงจะขนข้าวเปลือกไปหาโรงสี เอาที่เฉพาะที่เขาสั่ง มันจะได้ใหม่ๆเนาะใหม่ๆไม่ค้างสต็อกการค้างสต็อกก็คือมันจะทำให้อับ ข้าวก็จะอับและชื้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญของเราเป็นข้าวอินทรีย์ มอดมันมาเร็ว มดก็ชอบ สุดยอดนั้นเราก็อยากให้ถึงมือลูกค้าผู้บริโภคโดยตรงเนี่ย ให้มันใหม่ๆหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นก็มีอยู่สายพันธุ์เดียวที่เราจะสีบนสต็อกได้เพราะคนนิยมกินคือหอมมะลิ ถ้าหอมมะลิเนี่ย เราสี สองถึงสาม อาทิตย์ก็หมดเลย สองสาม อาทิตย์หมดไปสีครั้งละ ยี่สิบกระสอบปุ๋ย กระสอบละสองถัง สองถังครึ่งบ้างแล้วแต่ตอนบรรจุเนาะ ก็ประมาณ ครึ่งเกวียนหรือครึ่งตันก็ห้าร้อยกิโลได้ต่อครั้ง แล้วก็สีมาก็จะมีลูกค้าสั่งมาแล้วก็ส่ง ส่งตามตามบ้านที่เราผ่านแล้วก็ไม่ไกลมากถ้าไกลมากเราไม่คุ้มเนาะนี่เราก็จะต้องตรวจคุณภาพข้าวก่อนที่จะส่งลูกค้าทุกรอบเลยไม่ว่าจะกี่ถังก็ตามไม่ไม่ยอมปล่อยไปโดยที่ตวงตวงแล้วชั่งไปให้เลยเงี้ยไม่ได้ไม่มั่นใจกลัวมีความกลัว มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวลูกค้าเจอ สิ่งที่สกปรกหรือไม่สะอาดขึ้นมาเนี่ย มันเสียหาย เนาะ ก็ ก็เลยต้องตรวจทุกรอบเนาะใช้เวลากลางคืนตรวจเอานี่เวลาตรวจเราก็ คร่าวๆดูคร่าวๆเพราะว่าส่วนใหญ่โรงสีเขาคัดมาให้เราส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็คือถ้าเราเป็นข้าวคัดเนี่ยเขาหักเขาคัดข้าวท่อนออก เหลือจะข้าวต้นข้าวเต็มเม็ด แล้วก็อาจจะมีกากปนมาบ้างถ้าตอนสี เขาระบบสีอาจจะมีปัญหาก็อาจจะมีกากปนมาบ้าง กากก็จะเป็นข้าวเปลือกแบบนี้ ก็ต้องหยิบออก แล้วก็ข้าวที่มันไม่สมบูรณ์ที่มันเป็นมีปลายดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องหยิบออก ต้องหยิบออกทุกเมล็ดที่เราเห็นเลยต้องหยิบออก ทีนี้มันก็เลยต้องใช้เวลาใช้ความพยายาม แล้วก็ใช้ความอดทนมาก <laughs> เพราะเก็บข้าวต่อปีในประมาณยี่สิบกว่าตัน ปีที่แล้วยี่สิบกว่าตันปีนี้ก็ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมมาสิบกว่าตัน นี่มันต้องหมุนสต็อกเนาะหมุนสต็อกเพื่อ ให้ลูกค้าต่อเนื่อง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกเวลาตลอดเวลาที่มีคือออเดอร์จะมาเรื่อยๆไม่เร่ง คือทำเท่าที่เราไหวนะแล้วก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์บ้าง แล้วก็จะตรวจ ก็บางทีมีมีเจอกวดบ้างนะ แต่ไม่ได้เจอบ่อยกวดนี่บางทีมันก็มีหลงมาเนี่ยเนี่ยก็ข้าวไม่ไม่สมบูรณ์